สวัสดีนะครับ
กลางคืนเนี่ยนี่
ณ ตอนนี้นี่ประมาณ 1 ทุ่มแล้วนะ ทีมงานนี้ยังไม่เลิกครับ
นี่มีชุดเครื่องเสียง
น่าจะประมาณ 4 ทุ่มนะฮะ
ภายในไม่ได้ไปรีวิวนะเพราะของเยอะครับตัว
ขึ้นยังไม่ได้เยอะเลย
ของเสียหายมี ของส่วนตัวเยอะครับข้างในระบบ
เสร็จแล้ว
คันนี้ดีไม่ดีเขาจะติดตู้แอร์นะครับ
<laughs>
เจ้าของบอกจะใส่ตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะมีงบพอไหม ในการติดตู้แอร์
โอ้แต่ทำได้ทุกอย่างเนาะ ต้องซื้อรถกระบะแล้วเนาะ
นี่นะเป็นอย่างนี้ นี่ช่างเดียวกันนะครับทาง คนไปกัน นะครับ ก็ ตามผลงานต่อเลยนะครับ สอบถามได้นะครับ